คะแนน5เต็มให้เท่าไหร่
ก็ให้5แหละครับ
ให้5เดี๋ยวมาพิสูจน์กันดีกว่าถ้า5จริงหรือเปล่าโหน่ากินมากอ่ะคือแบบ สมควรอย่างยิ่งที่จะพาร่างตัวเองมาร้านนี้ดูดิมันแทบจะมองไม่เห็นจานแล้วนะคะเนี่ยดู สวัสดีค่ะก้อย Foodie Girl นะคะ กำลังยืนกลืนน้ำลายอยู่เลยนะคะตอนนี้เรามาอยู่กันที่สี่แยกอมรนะคะถนนนางลิ้นจี่ ร้านที่เรากำลังจะไปอะค่ะเป็นร้านเก่าแก่มากๆเลยที่อยู่ตรงหัวมุมของสี่แยกอมรเลยนะคะคือเราก็ดูมาจากคอมเมนต์เลยนะคือเขาบอกว่าถ้ามากินน่ะเหมือนจะมากินข้าวกับครอบครัวเลยอะแล้วก็คุณภาพแน่นมากกากหมูไม่อั้น แค่3อย่างนี้มันก็เป็นเหตุผลที่จะทำให้เราพาร่างของเราอะมาถึงตรงนี้ได้แล้วนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปกันนะคะใครที่มาถึงตรงนี้แล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์ด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขามีทีเด็ดตรงไหนบ้างเนาะ เจ๊ฮวงใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
หนูชื่อก้อยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ร้านของเจ๊ฮวงอะค่ะมีชื่อไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีชื่อเลยเหรอคะ
ตั้งแต่แต่ไรไม่มีชื่อ
แล้วคนส่วนใหญ่รู้จักกันในนามอะไรคะ
จ้า สมัยก่อนแม่ขายก่อนแล้ว30 กว่าปี
ค่ะ ค่ะ30กว่าปี
แม่ขายก่อนแล้วแล้วเจ๊ก็มาต่อ
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะ
ตอนที่ตอนอายุ30ก็ตอนนี้60
ค่ะ ค่ะ
65แล้ว
ค่ะแล้วร้านเจ๊ฮวงเปิดปิดกี่โมงคะ
ก็ เจ๊ขายตั้งแต่7 โมงถึงบ่าย 2 โมง
7 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงแล้วก็มีวันหยุดไหมคะ
ถึงบ่าย 2 โมง ก็อยู่วันอาทิตย์วันเดียวแต่ก็มีบ้างถ้าเกิดมีธุระหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
หยุดวันอาทิตย์วันเดียว ค่ะแล้วร้านเนี้ยเจ๊ฮวงอยู่กับมันมากี่ปีแล้วคะถ้าไม่รวมนับคุณแม่
50 ปีแล้วมั้งตั้งแต่ 10 กว่า
50 ปีแล้วเหรอคะเจ๊ฮวงก็คือช่วยคุณแม่ขายมาด้วย
จ้าตั้งแต่แก50แกก็ยกให้แล้วแม่ไม่ทำ
อืมค่ะค่ะแล้วเจ๊ฮวงเคยทำอย่างอื่นมาก่อนไหมคะ
ก็เคยไปทำงานออฟฟิศอยู่2-3
ค่ะ
ปี
อ๋อเราไม่ชอบเหรอคะ
ที่ไปอยู่กับบริษัทที่เจ้านายเยอะคนนั้นก็เจ้านายคนนี้ก็เจ้านายทีนี้เราเป็นเจ้านายตัวเองด้วย
ค่ะ อ๋อ แล้วเมนูที่เจ๊ฮวงขายเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็มีตามนี้แต่คนจะกินเยอะก็คือหมูทอดกับกะเพราตัวดีก็คือกากหมูให้ลูกค้ากิน
ค่ะ ค่ะ นี่แหละอันเนี้ยหนูต้องรีบมาเลยอะค่ะ
ใครแต่งร้านให้อะครับ
อันเนี้ย สมัยก่อนแม่ก็เทคโอเวอร์จากร้านคนอื่นมาก็มีโต๊ะมีอะไรทุกอย่างเลยมีโต๊ะหินอ่อนมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วเราก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย
อืม
ไม่เคยเปลี่ยน
อะครับ
แล้วเมื่อก่อนมันเป็นอะไรอะคะ
ไม่เป็นบ้านไม้แล้วเราแม่ย้ายมาก็แล้วมาติดอันไหนที่ใช้ไม่ได้ก็อย่างโต๊ะไม้หินอ่อนเนี่ย
อ๋อ
มันไม่มีที่วาง
อ๋อ
ก็ต้องยุบไปแล้วก็วันนี้
อ๋องี้แสดงว่ามันอยู่ตั้งแต่เจมาอยู่
เกิดมาก็เห็นโต๊ะนี้แล้วสมัยก่อนมีแต่คนมาขอซื้อนะ
เหรอคะ
ขอซื้อเก้าอี้เนี่ยแต่ไม่ขาย
เออ เออค่ะใช่ไหมคะ
ก็บอกเด็กๆชอบบอกว่าเป็นเก้าอี้รถไฟ
เก้าอี้รถไฟอ๋อเออมันเหมือนในรถไฟเนอะ
ใช่
คือบรรยากาศมันก็จะดูเก่าๆใช่ไหมคะ
มันเลอะด้วย
จริงๆแบบอยู่มาได้ยังไงแบบหลายปีขนาดนี้คือมีเคล็ดลับอะไรที่มันเหมือนแบบมันมัดใจลูกค้าที่เราพอจะเดาได้ว่าแบบ
เราก็ไงใส่ใจอ่ะจริงใจอ่ะเราตั้งใจทำอ่ะไม่ใช่มั่วไงให้เขากินจริงๆเรากินยังไงเราก็กินอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่ได้เอาของไม่ดี
ของ ถ้าหนูจะสั่งเนี่ยหนูควรกินอะไรเอาเมนูแบบ
แล้วก็กินเยอะก็
ยอดฮิตเลยที่สั่งแบบ
กะเพราราดหมูทอด
ไล่หน่อไม้นี่คืออะไรคะ
ก็หน่อไม้ผัดเผ็ดไงแล้วก็ราดหมูทอดก็ได้
เบิ้ลสองคือได้สองรสชาติเลยทั้งหน่อไม้กับหมูทอดด้วย
<laughs> ใช่เพิ่มอีก 10 บาท เพิ่ม10 บาททุกอย่างทุกเมนูเพิ่มหมูทอดได้อย่างหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
เพิ่ม 10 บาท
เออไม่เลวเนอะทำไมเจ๊ขายถูกทำไมไม่ขึ้นน่ะ
<laughs> รู้จักกันหมดส่วนมาก
เกรงใจเขาเกรงใจลูกค้าเหรอคะ
<laughs> ใช่
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่านะคะเจ๊ฮวงผัดเองไหม
เชิญค่ะ ผัดเองค่ะ
ผัดเองนะคะเดี๋ยวมาดูดีกว่าไปแอบดูด้วยเนอะไปแอบส่องว่าเจ๊ฮวงมีเคล็ดลับอะไรยังไงในการผัดนะคะป่ะ
วัยรุ่นเดี๋ยวนี้วัยรุ่นผู้ใหญ่ก็มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นไปเยอะ วันธรรมดาวันเสาร์จะเป็นแบบครอบครัว
เคยมาทานไหม
เคยมาครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ชอบตรงไหนคะ
ก็ชอบตรงหมูทอดนี่แหละครับรสชาติมันดีอะครับ
ดูของพี่ดิ ทำไมมันเยอะอย่างนี้ก็แล้วไอ้กากหมูที่โรยนี่คือเขาคือไม่อั้นเลยเหรอเราอยากมาเติมได้อีกก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับครับ
คิดว่าร้านนี้ถ้าเป็นคะแนน5เต็มให้เท่าไหร่
ก็ให้5แหละครับ
ให้5เดี๋ยวมาพิสูจน์กันดีกว่าว่า5จริงหรือเปล่านะคะโหน่ากินมากอ่ะคือแบบ สมควรอย่างยิ่งที่จะพาร่างตัวเองมาร้านนี้ดูดิ โอ้โห ดูงกไปไหมคะเดี๋ยวค่อยเดินมาตักเพิ่มก็ได้เนอะแต่เดี๋ยวเราเอาไปถ่ายรูปก่อนดีกว่าเนี่ยดูดิ มันแทบจะมองไม่เห็นจานแล้วนะคะเนี่ยดู คือกล้องอะไม่ได้เป็นแบบเป็นกล้องเลนส์วายซูมนะคือมันเยอะจริงๆอะมันแบบ จานนี้ว่าจึ้งแล้วใช่ไหมคะ จานนี้จึ้งกว่าโอ้โหแบบ ดูดิ เราต้องไปให้สุดทางค่ะอาหารตามสั่ง โอ้โห อยากบอกตรงๆเลยนะว่ากลืนน้ำลายเอื้อกๆเลยค่ะเดี๋ยวเรากินหน่อไม้กันก่อนดีกว่ามา ใจสั่นมือสั่น ปากสั่นด้วย อันนี้หมูทอดกับกากหมู มันเหมือนเป็นกะเพราหน่อไม้ ซึ่งเจ๊ฮวงก็จะใส่พริกขี้หนู แล้วก็พริกชี้ฟ้า แล้วกากหมูของเจ๊ฮวงนะเอาจริงเลยนะ อร่อยอ่ะไม่เหม็นหืนเลยอยากเติมกากหมูอีกอะค่ะไปเติมกากหมูก่อนได้ไหมคะแป๊บนึงนะ เจ๊ฮวงคะถ้าหนูกินกากหมูหมดจะเป็นยังไงไหมคะเจ๊ฮวงจะมีอีกไหมคะ <laughs> เกรงใจเจ๊ฮวง เจ๊ฮวงบอกกินไม่มีทางหมดหรอกมีอีกเยอะ เรามันคนตะกะเนอะชอบกินกากหมู น้ำปลาพริกเอาไปไกลๆเลยเอาไว้แค่หยอดไข่ดาว อร่อยแล้ว จานนี้มันคือข้าวผัดหมู เห็นตอนคั่วอยู่ในกระทะก็แบบน้ำลายสอแล้วค่ะ นี่ดูค่ะดู คั่วแบบเม็ดข้าวแบบกระเด็นกระเด็นไม่แฉะ น่าจะเป็นข้าวผัดสไตล์ที่ใครหลายคนชอบนะเม็ดข้าวกระโดดกระโดดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นข้าวผัดแบบแฉะ หมูนิ่มมากเลยอ่ะ ที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือไอหมูทอดเนี่ยที่มันเป็นไฮไลท์ของร้านเจ๊ฮวงนะคะใครจะสั่งข้าวผัดผัดซีอิ๊วแบบข้าวราดพริกเผาข้าวราดหน่อไม้หรือแบบข้าวกะเพราคะน้าหมูกรอบแบบสามารถเพิ่มโดยการแบบ เอาหมูทอดเนี่ยมาโปะหน้าได้เลยนะคะ เปื่อยเลยค่ะ ไม่ได้เปื่อยเละนะ เคี้ยวง่าย เต็มเต็มพูนๆกินอาหารข้างทางหรือสตรีทฟู้ดอ่ะมันเหนียมเหนียมไม่ได้นะคะมันต้องกินอย่างเงี้ยมันถึงจะอร่อยนะคะเราว่า คำนี้นะคะกากหมูเต็มๆค่ะกากหมูเลย คุ้มค่าเกินราคามากๆเลยในรสชาติในปริมาณในแบบคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกได้เลยว่ายกให้เขาเลยค่ะเจ๊ฮวง ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ทักทายกันในคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะกดติดตามได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวด้วยกันอีกหลายที่เลยนะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ